ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่รัฐสลังงอนะครับ พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลต Museum
ยังอะไรยังไม่ได้กินอันที่สอง
ดกเนาะ หอมไหม น่ากินไหม
Daddy do ป๊าป๊าทำ
คุณผู้ชมครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า อี พี นี้ถ่ายทำก่อนที่จะเกิดโควิดนานถึง สอง ปีกว่าๆ ซึ่งก็มีเวลาได้ตัดต่อสักทีครับ เก็บพูดไว้นานแล้ว ผมได้รับความเชื้อเชิญจากการท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับ ให้เดินทางไปยังประเทศนี้ เพื่อไปทำอะไรครับ เพื่อไปทำการโปรโมท พี อาร์ การท่องเที่ยวของประเทศเขา ซึ่งก็นับว่าเป็นโชคดีของผมแล้วครับ ไปแล้วครับ
Daddy do ป๊าป๊าทำ
และผมก็มาถึงนะครับที่สนามบิน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำในสนามบินครับ พอดีรีบๆทุกอย่างครับ ผมลงมายังที่สนามบินนานาชาติที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ที่นี่ในการคมนาคมเนี่ยสะดวกสบายที่สุดเลย เดินทางง่ายมากครับ ก็ไปในช่วงเวลาที่คนเริ่มทำงานกันนะครับ อากาศที่นี่จะเหมือนคล้ายๆกับทางใต้บ้านเราครับ อากาศเย็นตลอดทั้งปีนะครับ และช่วงที่ผมไปนี่ก็เป็นช่วงที่มีฝนตกพอดีครับ มันก็เลยออกจากชื้นๆแฉะๆซะหน่อย นี่ครับ แล้วก็ดูแผนที่ครับ ไปไหนก็ดีครับ คือตามภาษาวัยรุ่นครับ ยุคนั้นครับ วัยรุ่นตอนปลายครับ ต้องทัวร์ให้ทั่วเมืองครับ ดูๆแล้วก็คล้ายๆกับ แถวสยามบ้านเราอะครับ ผมว่าบ้านเมืองเขาดูสะอาดนะครับที่นี่ เดินไปทั่วครับ เดินไปแบบไม่มีจุดหมายอะครับผม มาเลเซียอยู่ทางใต้ของบ้านเรานะครับ มีอยู่ทั้งหมด สิบสาม รัฐด้วยกัน แล้วก็ดินแดนสหพันธ์อีก สาม ดินแดนนะครับ มาเลเซียเป็นการผสมผสานของชนชาติของทั้งเชื้อสายมาลายู ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน ชาวมาเลเซียเชื้อสายอินเดีย และชนพื้นเมืองดั้งเดิมนะครับ ประเทศนี้มีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาตินะครับ แต่ที่เนี่ยก็ยังให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาอื่นที่ไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับ เดินจนมืดนะครับ ด้านหลังผมนี่เป็นตึกคู่ปิโตรนัสนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันหลังๆเนี่ยจะพาไปเยี่ยมชมกันนะครับ เดินจนเมื่อยครับ เพลียมาก นี่ครับบ้านเมืองเขาจะคล้ายๆกับภูเก็ตบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจุดมุ่งหมายของผมคือจะเดินทางไปยังที่รัฐสลังงอนะครับ นี่ครับถนนทางด่วนของเขาครับ ชิลมากครับการเดินทาง และนี่ครับคือจุดมุ่งหมายของผมครับ พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลต
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่รัฐสลังงอนะครับ พิพิธภัณฑ์ Chocolate Museum ก็ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของมาเลเซียที่เขาต้องการจะส่งเสริมอะครับ ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
พิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตนะครับ เขาบอกว่าเออเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของประเทศมาเลเซียนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโรงงานผลิตช็อกโกแลตด้วย ก็ก่อนที่จะเข้างานครับ ก็เดินช้อปปิ้งเล็กน้อยครับ ดูของดูสินค้าภายในร้านครับ ช็อกโกแลตผลิตกันที่นี่นะครับ ผลิตกันแบบสดๆเลย ตอนนี้ผมรอเจ้าหน้าที่รอมาบรรยายครับ ก็เลยเดินเล่นซะก่อน นี่นะครับ น่ากินน่าทานมากครับ ช็อกโกแลตของที่นี่ครับ
มาแล้วครับถึงห้องแรกครับ ก็ดีคือตอนนี้เรากำลังรอเจ้าหน้าที่อยู่
ด้านในก็จะเป็นส่วนจัดแสดงของประวัติศาสตร์ช็อกโกแลตนะครับ เขาบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยถูกค้นพบมาตั้ง สองพัน ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยพระนางคลีโอพัตราแห่งอียิปต์นะครับ เป็นผลผลิตจากเม็ดต้นคาเคานะฮะ ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นอาหารของเหล่ากลุ่มทวยเทพนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยชาวมายาเนี่ยเขาค้นพบหลักฐานว่าเป็นชนชาติแรกที่ค้นพบความลับของต้นคาเคานะครับ แล้วเขาก็นำมาบดนำมาคั่วนำมาทำมาแล้วก็เป็นชงเครื่องดื่มเอาให้เราได้กินจนถึงทุกวันนี้นะครับ
So uh, good morning
แต่แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาครับ
and welcome to our chocolate museum.
ก็ พยายามจับใจความฟังประวัติศาสตร์
Okay,
แล้วก็
inside we have in this museum we have a concept.
พยายามมา แปลให้คุณผู้ชม ได้รับทราบรับฟังกันนะครับ
Example of a cocoa fruit. Okay, this is the origin of the chocolate.
อ่ะอาบด้วยแล้วก็มีกลิ่นหอมนมนะหอมไหมน่ากินไหม
หอมมาก
Okay,
หอมมาก
let me explain. Okay, this is
เมื่อกี้ก็ยืนฟัง เจ้าหน้าที่เขาอะครับ ก็ฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างนะฮะ แต่ก็สรุปใจความพอคร่าวๆว่าคือที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาจะปลูกช็อกโกแลตกันแทบทั้งประเทศ จะปลูกแซมตามพื้นที่ของ ต้นไม้รอบๆเมืองของเขา ที่อยู่ในมือผมนี่ก็เป็น ลูกช็อกโกแลตครับ แต่เป็นลูกช็อกโกแลตจำลอง จะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นหอมนะฮะ กลิ่นหอมนี่เกิดจากเขาที่เขาเอาไวท์ช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตนะครับ มาเคลือบที่ผิวของ ของตัวช็อกโกแลตปลอมเนี่ยให้เห็น มันถึงมีกลิ่น น่ากินมาก ขนาดเท่าของจริงเลยนะครับ ข้างในนี่นะครับ พอพอที่เขาเก็บเกี่ยวมาได้เนี่ย เขาก็จะปอกออกเฉาะออกเหมือนลูกมะพร้าวอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะได้เมล็ดช็อกโกแลตแบบ หน้าตาประมาณนี้ครับ ซึ่งกว่าจะได้ขั้นตอน เป็นเม็ดขนาดนี้ต้องนำไปตากแห้งประมาณอีกสามวัน ถึงจะสามารถแกะออกมาได้เมล็ดเป็นเม็ดช็อกโกแลต ต่อจากนั้นก็จะส่งเข้าสู่กระบวนการ ผลิตช็อกโกแลตต่อไป The Chocolate Father พ่อช็อกโกแลต เอ้ย ไม่ใช่ครับ บิดาของช็อกโกแลตครับ ห้องแรกที่เราเข้ามาจะเป็นเรื่องราวของช็อกโกแลต ตั้งแต่ต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยชนเผ่ามายา ยาวมาเรื่อยจนถึงเนี่ยครับ รุ่นบุกเบิกของแต่ละประเทศ
Milk. Is it milk or dark?
White. White chocolate.
White.
Yeah.
This is white chocolate. Okay. Okay. The, the right temperature for melting the chocolate is forty-five to fifty. You put back the chocolate inside the bowl and then, okay, to make it solid. Okay, we have to vibrate. From, okay. Then we take the, and then what do we do next? Oh. Take one picture of it. Oh, picture only.
นี่นะครับช็อกโกแลตที่เขาแสดงทำโชว์ให้เราดูเมื่อกี้เนี่ยครับ สังเกตว่าคนนี่แย่งกันแบบ ไม่รู้ว่าอร่อยขนาดไหน ลองดูนะครับ
ยังอะไรยังไม่ได้กินอันที่สอง
มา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 เม็ด
อื้อหือ สุดยอดครับ เป็นการกินช็อกโกแลต ครั้งแรกของผมมาไกลถึงที่นี่เลยครับ
และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ ที่ได้กินช็อกโกแลตที่ผลิตกันสดๆโอ้โหสุดยอด มันบอกไม่ถูกเลยครับ
มาแล้วครับ งานเข้าแล้วครับ ข้างหลังผมนี่เป็นเด็กๆ บอกตามตรงเลยว่าที่นี่น่าจะเป็นสวรรค์ของพวกหนูๆทั้งหลายแหละ เด็กๆดีใจมากครับที่เข้ามาดินแดนแห่งเมืองช็อกโกแลต ดูดิครับ
นี่ก็เป็นช็อกโกแลตชนิดต่างๆนะครับ แล้วพอผลิตเสร็จเขาก็จะบรรจุลงกล่องชนิดนี้ครับ ดูหน้าทางดูแบบดูแพงดูมีราคาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม คุณผู้ชมน่าจะเคยคุ้นหูกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เดินมาช็อปครับเพื่อจะซื้อให้อัญญาได้ได้ดูนะฮะ ของโปรดเธอเลย เอาละครับ แล้วก็ ฝากนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Daddy do ของผมด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมยังคงอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ยังอยู่ที่รัฐสลังงอนะครับ แต่จะไปที่ไหนนะครับ คอยติดตามชมนะครับ
Daddy do ป๊าป๊าทำ
สำหรับ อี พี นะครับ ขาดไม่ได้เลย สปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนให้กับรายการ Daddy do เรานะครับ การท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ช่วยให้พวกผมได้เปิดโลกกว้าง